บุกจับ2หนุ่มต่างชาติคาคอนโดพัทยา ยึดยาไอซ์และบุหรี่ไฟฟ้านับพันชิ้น หลังสาวไทยเปิดโปงวงปาร์ตี้ยา ตำรวจร่วมกับฝ่ายปกครองบุกจับ2หนุ่มจีนคาคอนโดพัทยาหลังสาวไทยเข้าบำบัดยาเสพติดให้ข้อมูล เคยเสพร่วมกัน ตรวจยึดยาไอซ์เกือบ 50 กรัม ปืนบีบีกัน ตาชั่งดิจิตัล บุหรี่ไฟฟ้ากว่า 3,000 ชิ้น และบุหรี่จีนอีกกว่า 200 คอตตอน ผู้ต้องหาสารภาพนำมาจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวในงานปาร์ตี้ เบื้องต้นส่งดำเนินคดีที่สภ.เมืองพัทยา หนุ่มเมาพูดจาลวนลามเจ้าของร้าน ลูกชายเดือดสอยร่วงหมดสติคาที่ เหตุทะเลาะวิวาทภายในร้านขายของชำปากซอยชัยพฤกษ์ 2 เมืองพัทยา เมื่อชายวัย 41 ปีดื่มเบียร์จนเมา พูดจาในลักษณะขอหอมแก้มและขอกอดเจ้าของร้านกับเด็กเชียร์เบียร์ สร้างความไม่พอใจให้กับลูกชายเจ้าของร้าน เดินตามไปต่อยเข้าที่ใบหน้าหนึ่งครั้งจนล้มหมดสติ กู้ภัยสว่างบริบูรณ์เข้าช่วยปฐมพยาบาลจนฟื้น แต่ยังอยู่ในอาการมึนเมา ไม่ยอมไปโรงพยาบาล เบื้องต้นตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวนเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย